รายการเอกสารของชาวต่างชาติกลุ่มที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไทยได้ในเดือนตุลาคม อันนี้ออฟเอามาจาก Facebook ของสถานทูตไทยที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี ซึ่งออฟก็ดูของประเทศอื่นคร่าวๆแล้วนะ ยังไม่ได้มีการประกาศเลยนะ ก็เป็นไปได้หรือเปล่าว่ามีเฉพาะสถานทูตไทยในบางประเทศที่เขาพร้อม เพื่อนๆประเทศอื่นอาจจะต้องลองถามสถานทูตว่าตกลงกลุ่มที่ออฟบอกเนี่ยเขาเข้าไทยได้หรือยัง ซึ่งตรงนี้ที่เขาประกาศมาเนี่ยเดี๋ยวออฟลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มเดิมที่เรารู้อยู่แล้ว แต่มีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง คือกลุ่มเดิมที่เรารู้อยู่แล้วก็คือคู่สมรส แล้วก็บิดามารดา แล้วก็ลูกของชาวไทย วงเล็บที่เขาเป็นคนต่างชาตินะนะ มีสัญชาติอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องมีเอกสารราชการต่างๆยืนยันใช่ไหมทะเบียนสมรสสูติบัตรหรืออื่นๆ แต่ว่ากลุ่มที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คือกลุ่มของ Long Stay Visa ก็คือ Visa Non-Immigrant Type O ขีด A เออ O ขีด X ไม่ได้บอกแฮะ สงสัยยังไม่ได้นะ O ขีด A นี่คือหมายความว่าเป็นวีซ่าที่อยู่ได้หนึ่งปี คือ สามร้อยหกสิบห้า วัน ครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูรายการเอกสารกันนิดนึงว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะ คือเอาพูดแค่สองกลุ่มนะ ก็คือกลุ่มของคู่สมรสหรือว่าญาติของชาวไทย แล้วก็กลุ่มของ Non-Immigrant Type O ขีด A ที่อยู่ได้หนึ่งปี ก็คิดว่ารายการเอกสารแต่ละประเทศเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกันนะ เพราะว่ายังไงก็มาจากประเทศไทยเหมือนกันใช่ไหม แต่ก็ต้องลองเช็คกับทางสถานทูตอีกครั้งหนึ่ง อันนี้กลุ่มของคู่สมรสหรือว่าญาติของชาวไทยนะ จะต้องมีอะไรบ้างที่จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ย ต้องมี Declaration form ที่เขาจะมีให้โหลดในเว็บสถานทูตอยู่แล้ว แล้วก็เป็นใบสมัครของ Visa Non-Immigrant Type O อ่ะ อันนี้ก็ต้องด้วยเหรอ เป็น Visa Type O นี่ก็คืออยู่อย่างน้อย เก้าสิบ วันนะ ถ้า O เฉยๆนะ ไม่ได้ขีด A ขีด X อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า O-A O X เนี่ยก็จะเฉพาะคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เป็นวีซ่าเกษียณ เอ่อ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นสำเนาพาสปอร์ต แล้วก็ของทั้งตัวเอง แล้วก็ของคู่สมรส หรือพ่อแม่หรือลูกของชาวไทย ก็คือเอาพาสปอร์ตของทั้งคู่เลย แล้วก็ใบจดทะเบียนสมรสในกรณีที่เป็นคู่สมรสนะ แล้วก็เป็นใบสูติบัตรในกรณีที่เป็นพ่อแม่หรือเป็นลูก แล้วก็ต้องมีประกันสุขภาพ Health Insurance ที่ครอบคลุมโควิด สิบเก้า วงเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งซึ่งเราเคยมีลงคลิปไปนะว่าซื้อที่ไหน แล้วก็มีตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินเสร็จแล้วก็มีการจองที่พัก Alternative State Quarantine ซึ่งจะต้องจ่ายเงินเต็มจำนวน แล้วรายการเอกสารนี้มีไว้เพื่ออะไรครับ ก็คือมีไว้เพื่อขอใบ Certificate of Entry ก็คือ ซี โอ อี เนี่ยนะ เป็นใบอนุญาตให้เข้าประเทศไทย ก็หมายความว่ารวมเอกสารทั้งหมดนี้เพื่อที่จะไปขอใบนั้นแหละ ได้ใบนั้นมาปุ๊บ อ่ะ ก็ก่อนขึ้นเครื่อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็นะชาวต่างชาติก็ไปตรวจโควิด แล้วก็ไปตรวจ Fit to Fly อีกต่างหาก ครับ แล้วก็ควบคู่ไปกับใบจองตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ใบจองโรงแรม Alternative State Quarantine แล้วก็ถัดมาคือผู้ถือวีซ่า long stay ก็คือ O A อย่างเดียวนะ ถ้าเป็นแบบนี้คือแสดงว่ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสใช่ไหมก็คือเป็นคนที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะ ถ้าจะขอวีซ่าชนิดเนี้ยต้องมี declaration form เหมือนกัน แล้วก็มีใบสมัคร หรือมีวีซ่าอาจถ้าเกิดยังไม่มีวีซ่าก็ต้องไปทำวีซ่าก่อน วีซ่า non immigrant O A เดี๋ยวเรามีให้ดูอีกทีหนึ่งนะ แต่อันนี้ของสถานทูตไทยที่เยอรมนีนะ แต่คิดว่าประเทศอื่นก็น่าจะเงื่อนไขเดียวกัน แล้วก็มีสำเนาพาสปอร์ต แล้วก็อ่าก็เหมือนกันก็คือใบจองตั๋วเครื่องบิน แต่แล้วก็ตรงประกันเนี่ยทำไมอะไรเยอะแยะเนี่ย ก็คือประกันสุขภาพที่ครอบคลุมโควิด แล้วก็วงเงิน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ ก็ประมาณสามล้านสองแสนบาทขึ้นไป ซึ่งตัววีซ่า non immigrant O-A เนี่ยนะเขาก็ต้องให้ซื้อประกันอยู่แล้วนะ เขาบอกว่ามันจะทับซ้อนกันนิดนึง คือจริงๆอ่ะประกันโควิดนะหนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย เงื่อนไขเขามันครอบคลุมไอ้ประกันที่ใช้ขอวีซ่า non immigrant O A อยู่แล้วอ่ะ ฉะนั้นคิดว่าซื้ออันเดียวนั่นแหละ น่าจะใช้ได้ เพราะว่าอันนั้นอ่ะเงื่อนไขเขาก็คือวงเงิน สี่แสน บาท แต่วงเล็บเราแอบดูราคามาแล้วก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ทำไมอันนั้นวงเงิน สี่แสน อันนี้ประกันโควิดวงเงินสามล้านกว่าบาทอ่ะหนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ เออ มันเหมือนจะดีกว่ายังไงก็ไม่รู้เนาะ คือสรุปว่าน่าจะซื้อประกัน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ทีเดียว แล้วสามารถไปขอวีซ่า non immigrant O-A ได้เลย แล้วก็ได้วีซ่า non immigrant O-A มาแล้วปุ๊บก็ค่อยเอามาทำใบ certificate of entry อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือใบจองโรงแรม alternative state quarantine นะ ก็หมายความว่าจะต้องจ่ายทั้งหมดนี้ไปก่อนนั่นแหละ เนี่ยทั้งตั๋วเครื่องบินเนี่ยต้องเป็นใบ confirmation ด้วยใช่ไหม แล้วก็ประกัน แล้วก็ใบจองโรงแรม alternative state quarantine คือจ่ายพวกนี้ไปให้หมดแล้วอะ แต่ทีนี้สำหรับการขอวีซ่าอันนี้นะ non immigrant O-A เนี่ยก็ก็แค่ซื้อประกันไปก่อน แต่แล้วก็ไปขอวีซ่าอาจจะต้องถามสถานทูตให้ช่วยอีกทีหนึ่งนะว่าประกันนี้ใช้ขอวีซ่าชนิดนี้ได้หรือเปล่าประกัน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยครับก็อีกนิดนึงอันนี้จากเว็บไซต์สถานทูตไทยในเบอร์ลินนะ จริงๆแล้วเป็นภาษาเยอรมัน แต่ว่าเอาแปลเป็นภาษาอังกฤษเอง ถ้าเราจะขอวีซ่า non immigrant O type A คือ O นี่คือ เก้าสิบ วันคือใครก็ได้อ่าแต่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้เข้านะ ตามรายการกรุ๊ปที่ออฟบอกไปตอนแรกนะ แต่ว่าเข้าได้เฉพาะนี่เลย non immigrant O type A ด้วยอ่า type เกษียณที่อยู่ได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ครับ ก็คือต้องไม่งงนะ O-A ก็คืออยู่ได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน O เฉยๆ ยังเข้าไม่ได้ ในวันที่พูดนะ O X ก็ยังเข้าไม่ได้ต้อง O A อย่างเดียว ก็คือต้องขอที่สถานทูต แล้วก็ผู้ถือวีซ่าชนิดนี้จะต้องไปรายงานตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ท้องถิ่นทุกๆ เก้าสิบ วัน วีซ่าอยู่ได้หนึ่งปี แต่ต้องไปรายงานตัวทุกๆ เก้าสิบ วัน อ่า แล้วก็คนขอวีซ่าชนิดนี้ก็จะต้องอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อย่างตามที่ในนี้บอกนะ เราจึงเรียกว่าเป็นวีซ่าเกษียณ อันดับแรกก็คือจะต้องเป็นใบสมัครนะ สองชุดเลย ก็ดูจากในใบสมัครแล้วเนี่ยเราจะต้องมีที่อยู่ในประเทศไทยด้วยก็แน่นอนว่าคนขอวีซ่าชนิดนี้ก็จะต้องมีผู้การันตีในประเทศไทยก็ไม่พ้นใครอ่ะถ้าไม่ใช่ญาติก็ต้องเป็นสามีหรือภรรยานั่นแหละครับแล้วก็ต่อมาก็คือพาสปอร์ตแล้วก็รูปถ่ายนะแล้วก็ Flight Confirmation อีกก็คือตั๋วเครื่องบินแล้วก็ส่วนใหญ่เกษียณเนี่ยบางคนเขาก็จะมี pension ใช่ไหมก็คือมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือมีเงินบำนาญของเขานั่นแหละมีเงินบำนาญของเขาที่ขั้นต่ำคือ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโร แล้วก็ค่าจ้างหรือเงินเดือนเนี่ยไม่รับนะต้องเป็น pension คือห้าสิบได้ pension แล้วเหรอ <laughs> อันนี้ไม่รู้ ก็คือจะต้องโชว์ตัวจริงด้วยแต่มีข้อยกเว้นนะยังโอเคก็คือว่าถ้าไม่มี pension ที่ได้เงินขั้นต่ำ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรเนี่ยน่าจะต่อเดือนเนี่ยนะก็ถ้าถ้าไม่มี pension นะก็จะต้องโชว์ bank statement ที่ในรอบสามเดือนมีเงินฝากไม่น้อยกว่า สองหมื่น ยูโรหรือประมาณ แปดแสน บาท อันนี้โอเคนะไม่ได้ระบุว่าเป็นธนาคารประเทศไหนก็น่าจะธนาคารประเทศของเขาเองได้นั่นแหละ เสร็จแล้วก็ต้องมีใบตรวจสุขภาพด้วย Health Certificate เป็นใบที่สามหรือเปล่าก็คือไม่เกี่ยวกับตรวจโควิดกับ Fit to Fly นะ ต้องเป็นใบตรวจสุขภาพ ครับแล้วก็ต้องมีหลักฐานการตรวจสอบของตำรวจด้วย Police Clearance Certificate ออกไม่น้อยกว่าสามเดือนอ๋อใบตรวจสุขภาพก็ไม่น้อยกว่าสามเดือนนะก็คือต้องไปตรวจสุขภาพแล้วก็ต้องไปให้ตำรวจเขาตรวจสอบก็ประมาณว่าประวัติอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้คือเรื่องของประกันเนี่ยเขาเพิ่งจะบังคับใช้เมื่อตุลาปีสองพันสิบเก้าคือปีที่แล้วนี่เองชาวต่างชาติทุกคนน่ะก็จะต้องมีประกันวงเงินผู้ป่วยนอกขั้นต่ำ สี่หมื่น บาทแล้วก็วงเงินผู้ป่วยในคือนอนโรงพยาบาลก็ขั้นต่ำ สี่แสน บาทซึ่งก็สามารถซื้อได้ตามลิงก์ที่บอกในนี้เลยเนี่ยอย่างที่เอาบอกก่อนหน้านี้ว่ามันจะอาจจะไปซ้อนทับกับประกันของโควิดฉะนั้นก็เลยต้องถามจากสถานทูตว่าเอาประกันโควิดอย่างเดียวได้ไหมก็ต้องดูเงื่อนไขอีกทีนึงอ่ะหรือต้องซื้อสองอันเลยซึ่งแต่ละอันก็แพงอยู่นะเป็นหลายหมื่นอยู่ครับแล้วก็ก่อนหน้าตัวแดงเนี่ยคือเอาแปลอังกฤษมามันเขียน ซี วี เฉยเอาก็เลยกลับไปที่ภาษาเยอรมันอันนี้คืออะไรไม่รู้นะเขาคงรู้แหละประวัติย่อต้องเป็นภาษาอังกฤษตัวจริงและสำเนาคืออะไรไม่รู้นะประวัติย่อเนี่ย <laughs> แล้วก็นอกจากนั้นก็คืออายุอย่างน้อยห้าสิบปีขึ้นไปแล้วก็ค่าวีซ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายูโร ก็ เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ใช่ชาวเยอรมันโดยตรงหมายถึงว่าถ้าเป็นประเทศอื่นก็คือคนที่ไม่ใช่คนของประเทศนั้นโดยตรงก็ต้องมี Resident Permit ครับสรุปว่าณวันที่พูดนะเดือนตุลาคมเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพวกเราจริงๆก็คือสองกลุ่มเนี่ยก็คือกลุ่มของอ่าคู่สมรสหรือญาติของชาวไทยก็เอกสารไม่ยุ่งยากแต่วงเล็บถ้ามีเอกสารราชการยืนยันแล้วเนี่ยเอกสารอื่นๆไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่แต่ว่าของ O-A เนี่ย Non Immigrant Type O-A เนี่ยวีซ่าเกษียณเนี่ยก็จะต้องไปขอวีซ่าก่อนแล้วก็จะต้องค่อยมาขอ Certificate of Entry อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับกลุ่มแรกคิดว่าถ้ามีกลุ่มอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะก็เดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันต่อไปนะครับครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ